มาสด้าได้ฤกษ์เปิดตัว ซี เอ็กซ์ สาม Crossover รุ่นใหม่ที่มาภายใต้คอนเซปต์ See the World in New Angle หรือมองโลกมุมใหม่อิสระไร้ขีดจำกัด ซึ่งถือเป็นรถยนต์ Skyactiv Model ที่ สี่ ที่ Mazda แนะนำสู่ตลาดประเทศไทยต่อจาก ซี เอ็กซ์ ห้า Mazda สาม และ Mazda สอง มีให้เลือก สอง เครื่องยนต์คือเบนซิน สองพัน ซีซี เริ่มต้นที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มีรุ่นย่อยเดียวราคาล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ Mazda พยายามสื่อสารการตลาดว่า Freestyle Crossover หรือเป็นรถที่สามารถตอบสนองความต้องการของการใช้ชีวิตในและนอกเมืองหลากหลาย มีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือกลุ่ม Young Cs หรือ Young Urban Creatives ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้จะมีทัศนคติแบบคิดนอกกรอบ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ไม่เหมือนใคร มีความเป็นตัวของตัวเอง ทำสิ่งที่ชอบในแบบที่ตนเองชอบใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มีแบรนด์ที่ชอบเฉพาะของตนเอง มีกำลังซื้อสูงและการศึกษาที่ดีโดยจุดเด่นของ ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่อยู่ที่การออกแบบรูปลักษณ์สง่างามภายใต้ Kodo Design Soul of Motion หรือจิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวที่งดงาม ในรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ Freestyle Crossover ทั้งยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี Skyactiv และวัสดุคุณภาพสูงที่นำมาผลิตอย่างประณีตขณะที่ Skyactiv Engine มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel Skyactiv D Generation ใหม่ของ Mazda ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พร้อมเทอร์โบแปรผันที่มีน้ำหนักเบา แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ให้อัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน Skyactiv G ขนาด สองพัน ซีซี แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่ นิวตันเมตร ให้อัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ระบบส่งกำลัง Skyactiv Drive เกียร์อัตโนมัติ Skyactiv หก Speed ให้อารมณ์การตอบสนองที่แม่นยำเฉกเช่นเดียวกันกับเกียร์ธรรมดา ให้ความแรงและให้ประสิทธิภาพของการประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม Skyactiv Body โครงสร้างตัวถัง Skyactiv ซึ่งเป็นโครงสร้างของรถยนต์ยุคใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อให้มีน้ำหนักที่เบาลงเหมาะสมกับขนาดและกำลังของเครื่องยนต์ และเพิ่มโลหะเกรดพรีเมียมเหล็กกล้าทนแรงดึงสูงหรือ High Tensile Steel ที่แข็งแกร่งแต่มีน้ำหนักเบาทดแทนเหล็กประเภทเดิม อีกทั้งยังเพิ่มจุดเชื่อมยึด เพื่อให้โครงสร้างหลักกับโครงสร้างส่วนอื่นของรถเป็นมวลเดียวกัน จึงให้ความมั่นคงกว่า ปลอดภัยกว่า พร้อมทั้งประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น Skyactiv Chassis ช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยว Skyactiv ให้ความรู้สึกในการขับขี่เกาะถนนมั่นคง ขณะที่ความนุ่มนวลของช่วงล่างยังคงอยู่ ซึ่งระบบบังคับเลี้ยวระบบใหม่ให้ความมั่นใจในการควบคุมรถขณะเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ ให้การขับขี่ที่ปลอดภัยและประหยัดน้ำมันกว่า นอกจากนี้ Mazda ยังใส่ iActive Sense เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงของ Mazda ที่พัฒนาขึ้นตามปรัชญาความปลอดภัยของ Mazda นั่นก็คือ Mazda Proactive Safety ที่แสดงถึงหลักความคิดของ Mazda ต่อความปลอดภัย ช่วยให้ผู้ขับขี่ได้รับรู้ถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้า ช่วยให้ตัดสินใจได้ถูกต้อง เทคโนโลยีเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อช่วยป้องกันหรือลดความเสียหายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันขั้นสูงเป็นครั้งแรกในกลุ่มรถ Compact Crossover ตลอดจน เอ็ม แซด ดี Connect ระบบเชื่อมต่อโลกของการสื่อสารในรถที่ได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องตามหลัก เอช เอ็ม ไอ หรือ Human Machine Interface ที่เรียกกันว่าแนวคิด Cockpit แบบ Heads Up ระบบเชื่อมต่อในรถรุ่นใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อการขับขี่อย่างปลอดภัย ช่วยให้ผู้ขับมีสมาธิในขณะที่สามารถรับส่งข้อมูลเป็นจำนวนมาก และต้องขับขี่อย่างปลอดภัยในขณะเดียวกัน
มาแล้ว
อืม
ซี เอ็กซ์ สาม
สรุปสั้นๆอย่างนี้แล้วกันครับ Mazda ซี
ค่ะ
เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็เป็นเป็น เอส ยู วี นะครับหรือว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเรียก crossover
อ่ะ
นะครับถ้าเป็นรุ่นที่แบบ ไม่ได้เน้นลุยขับในเมืองเป็นหลักเนี่ยเขาจะจำเพาะออกมาอีกแขนงหนึ่งจะเรียกว่า
ค่ะ
crossover
ค่ะ
บางทีคุณผู้ชมไปฟังว่าเดี๋ยวเขาเรียก crossover มั่งเดี๋ยวเขาเรียก เอส ยูวี
เอส ยูวี
มั่ง ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือรถประเภทเดียวกัน
อืม
ก็คือเป็นรถ เอส ยู วี นะครับรถแบบถ้าภาษาไทยเมื่อก่อนแปลว่ารถตรวจการอะไรมันเชยเหลือเกินนะครับรถตรวจการกลางแจ้งอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือแปลจากภาษาอังกฤษมานะครับก็ให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้รถที่มันเป็นตัวถังแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
ยกสูงแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ
พัฒนาไม่ว่าจะพื้นฐานรถยนต์นั่งหรือพัฒนาบนพื้นฐานปิกอัพเนี่ยก็เรียก เอส ยู วี ทั้งหมด
อืม
แต่ใน เอส ยู วี เนี่ยมันก็จะแบ่ง
ค่ะ
ย่อยลงไปอีก
อืม
นะครับอย่างหรืออย่างคำว่า crossover เนี่ยก็จะชัดเจนเลยว่าเป็นแบบ
ค่ะ
เน้นในเมืองเป็นหลักขนาดไม่ใหญ่มากนะครับก็แล้วแต่ว่าค่ายไหนจะสื่อสารใช้คำอะไรมาสื่อสารพูด
ค่ะ
crossover ก็ได้พูด เอส ยู วี ก็ได้นะครับสำหรับ Mazda ซี
ค่ะ
เอ็กซ์ สาม เนี่ย พัฒนาบนพื้นฐานเดียวกับ Mazda สอง
อืม
นะครับพูดอย่างนี้ก่อนนะครับจะได้รู้ว่าตัวถังมันไม่ได้ใหญ่
อืม
นะครับคือใหญ่กว่า Mazda สองแหละแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเทียบกับ เอช อาร์ วี แล้วมันก็เล็กกว่านะครับไปนั่งด้านหลังเนี่ยผมก็ไปลองนั่งก็อึดอัด
อ่าใช่ อ๋อ
ขอโทษไม่อึดอัดแต่มันไม่กว้างขวางเมื่อเทียบกับ
อืม ไซส์ผู้ชาย
เออเมื่อเทียบกับ เอช อาร์ วี นี่เราพูดกันถึง เอชอาร์
ค่ะ
วี นะครับเพราะว่า ซี เอ็กซ์สาม
ค่ะ
เนี่ยมาชนตรงๆเต็มๆกับ
ค่ะ
เอช อาร์ วี เลยนะครับที่เราเคยบอกว่า
ใช่
เอช อาร์ วี มาเสียบช่องตรงนี้ที่ว่า
ค่ะ
ไม่มีคู่แข่ง
อ่า ตอนนี้มีแล้ว
ตอนนี้ตรงๆสมน้ำสมเนื้อที่สุด
ก็คือซีเอ็กซ์
ก็คือซีเอ็กซ์
สามเนี่ยแหละ
สามนะครับ
ค่ะ
คือ เอช อาร์ วี เนี่ยวางเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
ใช่ไหมครับพวก Eco Sport พวกโจ๊กเนี่ยวาง หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย
ใช่
แต่ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเบนซิน สองพัน
ใช่
นะครับยังมีดีเซลให้เลือกอีกนะครับ
พันห้าค่ะ
ดีเซลพันห้าร้อยให้เลือกอีกนะครับระดับราคานี่ก็ชนกันเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ขนาด
อืม
ซี เอ็กซ์ สาม จะจะเล็กกว่า เอช อาร์ วี เล็กน้อยนะครับพื้นที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง
ค่ะ
แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง
จะเล็กกว่าค่ะ
ก็เล็กกว่า นะครับ ก็อย่างที่เรียนพื้นฐานการพัฒนามาจาก รถยนต์นั่ง Mazda สอง
อืม
นะครับก็ Mazda ประกาศราคามาความน่าสนใจคือราคานะคุณผู้ชมคุณตุ่นรบกวนสรุปราคาให้ทีครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ก็ตั้งแต่รุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ คือ สตาร์ท เริ่มต้นตั้งแต่รุ่น E เนี่ยนะคะสำหรับตัว Skyactiv ที่เป็นเบนซินนะคะ เป็นอัตโนมัตินะคะ ก็คืออัตโนมัติหมดนะคะ ของทางด้านของ Mazda ซี
ครับ
เอ็กซ์ สาม เนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ถัดมาจะเป็นรุ่น C นะคะ อันนี้ก็เครื่องเบนซินเหมือนกัน อันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนรุ่น S นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นท็อปนะคะของเครื่องเบนซินนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนรุ่น หนึ่งจุดห้า ที่เป็นดีเซลนะคะ ก็คือราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็คือมี ห้า รุ่นย่อยนะคะ ให้เลือก
สองทางเลือกเครื่องยนต์ มาสด้ายืนยันนะครับว่าใครจองปีนี้นะครับรับรถปีหน้าหรือจองต้นปีหน้ารับรถปีหน้าเนี่ย
อืม
ยังยืนยันราคาเดิมแม้ภาษีจะปรับขึ้น
อ่าแต่ว่าราคาจะคงเดิมให้
นะครับ ราคาเท่านี้แหละไม่ต้องไป
ไม่ต้องกังวลใจ
งง ไม่ต้องกังวล
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารับรถแล้วมันล่าช้าหรือว่ากำลังตัดสินใจจะจองอยู่
ราคานี้
ก็ยังได้ราคานี้อยู่
ราคานี้ราคาเดียว นะครับคือมาสด้าอาจจะผลิตเอาไว้เยอะนะครับสต็อกไว้ส่วนหนึ่งแต่ที่ผมทราบข่าวมาเนี่ยเขาสต็อกไว้
ค่ะ
ถึงสิ้นปีนี้ประมาณพันคัน
อ่า
ฉะนั้นใครจองอยู่ในพันคันเนี่ยรับรถได้ภายในปีนี้แน่ๆ
ค่ะ
หนึ่งในคันนั้นอาจจะเป็นคันที่คุณตุลเห็นนะครับก็ว่ากันไปส่วนถ้าใครอุ้ยเดี๋ยวปลายปีหรือไปต้นปีหน้าก็ยังได้ราคานี้อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าพอปีหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องการปรับฐานราคา
วันนี้ฉันเพิ่งเห็นวันนี้เองแหละคุณบนทางด่วน
ร้อนๆเลยนะครับ
ร้อนๆเลยเพิ่งเห็นวันนี้เลยค่ะ
อืม นะครับก็เป็นความน่าสนใจว่าราคายังยืนยัน
อ่ะ
ราคานี้
ค่ะ
นะครับแม้ปีหน้ารับรถปีหน้าซื้อรถปีหน้าก็ตามนะครับส่วนมีอีกนิดนึงเรื่องของ
อืม
Mazda สอง นะครับตัวเก่งที่เขาพัฒนาบนพื้นฐานขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
Mazda สองทุกวันนี้เนี่ยเสียภาษีสรรพสามิตอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่พอปีหน้าเนี่ยด้วยการเข้าโครงการ Eco Car เฟสสองนะครับแล้วก็เรื่องทำ มลพิษไอเสียผ่านตามกฎหมายกำหนดตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับ
ค่ะ
Mazda สองเนี่ยจะเสียสรรพสามิต เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ทำให้ราคาขายลดลงมา
อ่า
นะครับคนที่บอกเออเดี๋ยวจะรอซื้อปีหน้าไหมคุณโก้มันจะลดมาอีกเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับก็ก็อาจจะลดปีหน้านะครับตัวราคาของรถเนี่ย
ค่ะ
มาด้าสองเนี่ยลดลงมาแน่ๆตามภาษีใหม่จาก สิบเจ็ด
ค่ะ
เก็บ สิบสี่ นะครับก็อนุมานได้ว่าอาจจะลดลงประมาณ
อ่า
สองหมื่น กว่าบาท
อ่า
นะครับแต่ความน่าสนใจคือมาด้าเขาก็รู้ครับเขาก็บอกว่าอ๋อลูกค้าไม่ต้องไปรอถึงปีหน้าหรอก
ค่ะ ค่ะ ถึงตรงนั้นหรอก เดี๋ยวลดตั้งแต่ตอนนี้เลย
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยลดให้แล้ว
อ๋อ
นะครับราคาที่มาด้าสองขายอยู่ทุกวันนี้นะครับตอนเนี้ยถ้าราคาเดิมเนี่ยเข้าไปโชว์รูมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รวมกับแคมเปญแบบอื่นๆนะดอกเบี้ยหรือประกันนะตัวรถเนี่ยก็ลดอยู่แล้ว
ค่ะ
สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
อืม
ลองไปดูแล้วกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของ
ค่ะ
Mazda นะครับส่วน ซี เอ็กซ์ สามเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะได้ไปขับที่เชียงรายนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เดี๋ยวจะค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกที
มาดู เรื่องของสมรรถนะล่ะ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็ถือว่าเอามาฝากคุณผู้ชมในส่วนของรูปโฉม แล้วก็เรื่องของราคา
โอ้แล้วงานเปิดตัวนะคุณตุลพิธีเปิดเนี่ย
ยังไงคุณ
อลัง
อลังการ
มากแสงสีเสียงดนตรีเวทีเนี่ยนะ
ค่ะ
เวทีปกติเวลาไปงานเวทีก็จะเป็นเวที สี่เหลี่ยมปกติใช่ไหมสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ อ่าฮะ
นี่เวทีที่เขาเขียนเป็น ซี เอ็กซ์
อ๋อเหรอ
สาม เลยนะเออแล้วเอารถไปจอดเอารถมาขับ
จัดเต็ม
แสงสีเสียงจัดเต็มอย่างก็ดูคอนเสิร์ต
ดีค่ะ
แต่ว่าจะเสียอย่างพวกงานเปิดตัวเนี่ยพวกวิศวกรพวกผู้บริหารเขาจะพูดแผนอะไรยาวไง
ค่ะ
ต้องไปนั่งฟัง
อ๋อ อ่า
แต่โดยภาพรวมของการการจัดงานเปิดตัวเนี่ย
ค่ะ
ทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับ
อ่า ค่ะ
คอนเซ็ปต์ของรถอะที่เขาบอกว่าเปิดมุมมองใหม่
อ่ะ เออเขาก็ต้องการแบบฐานลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
นะครับ ครับ
ก็อาจจะต้องไปแข่งขันกับทาง เอช อาร์ วี เดี๋ยวคุณโก้ได้ลองขับมาเมื่อไหร่ ลองมาพูดกันนะคะ ในช่วงของการ test รถนะคะ แล้วก็จะได้ร่วมตัดสินใจกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณผู้ชมหรือไม่อย่างไร แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากันที่แบรนด์รถหรูอย่าง Mercedes-Benz กันบ้างนะคะ คุณโก้จะพาไป test นะคะสำหรับรุ่น S-Class
ครับ
ไม่ธรรมดา เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ